I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
มาอยู่ตรงนี้มาร้านที่เธอมาประจำ โอ้ไม่งามคำขอแค่พบเธออีกสักครั้ง อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป เหลือแท้ๆแสงไฟดับลง ส่องสอดจงโปง เห็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้น โอ้ยใจสิขาดเขาพากันขึ้นสวรรค์ เหลือใจน้ำเขา เขานอนกัดแขวปวดปวด ถึงเจ็บถึงปวดตอนเขาส่งโตเข้าหอ มีแห้งโลดสูผู้สิตายคือเฮาหูบอ โอ้หัวหน้าวัชรินทร์นะ ขาดไม่ได้ครับงานไหนไม่มีคนนี้ไม่ใช่งานนะพร้อมคุณนายก็มาแล้วนะครับหัวหน้าวัชรินทร์แล้วก็ทีมงานคุณภาพของมุกดาหารแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับ ใช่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 นะครับ เพื่อเริ่มต้นนะครับงานของเราในโอกาสนี้นะครับจะให้เจ้าภาพได้มากล่าวต้อนรับนะครับสมาชิกของทีมงานสืบสวนครอบครัวสืบสวนในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับผอ.จักรินทร์ครับ
เจ้าของพื้นที่ร่วมกับพี่นิคมบุตรเขียวนะครับ ก็วันนี้ดีใจมากครับที่พี่น้องมา อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ
ที่โผล่มางานที่สองนะครับ ก็เพื่อนน้อยก็เป็น ลูกศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับศรีสะเกษหลวงปู่หมุนนี่ สรรพ
<laughs> ทีนี้ปีที่สองก็มาที่นี่ค่ะ เนื่องจากว่าครอบครัวของเราสนิทสนมกันนะคะ พ่อวัชระพ่อยา พ่อเหลิงแล้วก็พ่อน้อย จะไปไหนด้วยกันตลอด
ทีมงานศรีเกตก็ทีมงานคุณภาพนะครับ จัดเมื่อไหร่ก็ไม่เคยทิ้งกัน ขอบคุณครับหมวด
ใจให้กับคุณพี่คมสอนประธานของเราตลอดกาลครับขอเรียนเชิญท่านคุณพี่คมสอนครับโอเคครับอ้าวต่อไปท่านผอ.ส่งเริ่มทำงานแล้วนี่ผลผลิตต่อไปจะเป็นอะไรครับต่อไปจะเป็นทุเรียนปีต่อไปทุเรียนนะครับปีทุเรียนนะฮะ มาถ่ายรูปด้วยกันมาครับ พี่คมสอนเป็นตรา พระราชินีพันปีหลวงของเรานะครับ โชคดีอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ศรีกับไปเป็นสองหน้านะพี่แล้วก็พระมิ่งมงคลของร้อยเอ็ดครับ การที่จะไปเป็นผอ.เต็มตัวในวันนี้แล้วก็กล่าวนะครับกับเพื่อนๆสืบสวนของเราเชิญครับ
ดีอะไร นี่ของดีอีสานนี่เสื้อแดงน่ะลุกขึ้นหน่อย เราไม่สนใจ ทำผมเสียเสรีภาพอยู่ที่นี่ <laughs> แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ธัญกรโพธิแท่นค่ะ น้องโก้ค่ะ
ปรบมือดังๆนะครับปรบมือดังๆนะครับ
แล้วก็พอที่ขึ้นตั้งแต่
มากับพระนะครับ ปรบมือให้นะฮะท่านรองน้อยนะครับทีมงานศรีสะเกษนะครับทีมงานคุณภาพนะครับ
ขออนุญาตมอบพระของเพื่อนน้อยนะครับให้สององค์นะครับนี่มอบต่อหน้าเลย 1,450 บาทอันนี้มอบแก่ กองทุนรุ่นนะครับของ
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง ถึงเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางปล่อยฝัน รอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ยังห่วงอาวรณ์ ทำเจ้าอำลังอำลำ เป็นอย่างน้อง ลืมอายละบอกตอนคำ
บางครั้งหัวใจละเอียด เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล หนทางยาวไกล ก้าวไป คนเดียว บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว เหมือนที่ใจฉันคิดถึง นอนละเมอ บางคราวฉันท้อแท้ ว่าเธอรักฉันไหม อย่าปล่อยล่วงเลยเวลา
ยินดีต้อนรับครับทีมงานทุกคนที่เข้าเมืองอำนาจครับขอบคุณครับ
คนใต้ ใจดี แม้ไม่น้องเชื่อพี่ มีแค่ไหน ลาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เกินวันนาง เทพารักษ์ ลงใส่สาขา พุ่มสมพระนางน้องมา ให้ข้าเธอนาพระใส
พี่เตรียมใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าอกหักมาเมื่อไร หลงเพลินสีสัน สักวันจะต้องร้องไห้ จะนอนจะสาย ห่วงเจ้าจะตายทั้งเป็น ถึงจะแสนไกล ไกลถึงใต้ลาสุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวฉันเอื้ออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน
บุญบ่สมอายคิดไปปวดดวงแดงพ่อหักขาแต่ว่าอายบ่โสดโอ้ สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพลิน อยู่ไรยังสาวพัทยาก็หนา น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้องดังอายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางปลง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง จะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาจีบคันแต่ว่าฉันไม่ทันสายตา ว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่ดอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา จำและคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวย นั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 รักไม่ใช่ภูผาสุดกอดรอน ใจมองหารักกันทำไม เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกวันผ่านมาฉันฝันไป รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ที่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง
เอา อย่าแก้หนังสือเขาบ่อยเขาบอกว่าอย่างนั้น เอาท่านผอเลย ผมจะไม่เลยนะผมจะไปเลยผมจะไม่เลย นะครับ ก็เป็นกรรมการนะครับ เป็นกรรมการสหกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ดูกล้อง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 นู่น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  ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก
เอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรคนมีบัตรรับใช้สามีเรื่อยมา เสียงหน่อยแล้ว
<laughs>
มาวันนี้เป็นต้นที่เรา แต่ย้อนผู้เบาเปลี่ยนผู้สาวทำให้ฮักพัง ตำแก้วตำแก้วตำเจ้า
แต่บ่ถือบังคับหัวมาเนาะพี่น้องเอ้ย
มาด้วยความบังคับถูกบังคับเนี่ยผมก็สบายใจ
ถูกบังคับ ถูกบังคับให้มาถ้าไม่มามึงไม่มาก็แปลว่ามึงไม่มาก็เลยต้องมา บ่ไก่บ่ไก่ก็สิไปอยู่ดอกว่า เออเอาซ้ำไปได้นี่ล่ะ
ต่อไปคุณนายของท่านผอ.อำนาจเจริญ
จากนี้จากเป็น แต่ใจ ทำไมมันที่ลืม ทั้งที่รู้เขา ทั้งชายมากมายนั้นตื่นตึม แทนที่จะลืมเรานั้นจำขึ้นใจ บอกใจอย่าเผลอเจอใจอย่าไปไปหา เขากลัวกูมา ให้เรื่องไหนขาดไป จนแต่ละคนมีผมหน่อย จนแต่ละคนมีผมหน่อยใจลอยเคยไม่เคยลอง เคยลองเจ็บปวดปวดร้าวมาแล้วพี่ยังจำ หยุดทำหยุดตั้งพักใจจะไม่รักที่ใดนอกจากใจฉัน จับทานเข้าวัดป่าเล เหมือนดังดวงแก้ว
โอ้ยคิงฮอนโอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงฮอ
เพลงนี้นะครับจำได้ที่ชัยภูมิ
น นอนที่นอนบ่หลับ โอ้ยคิงฮอนโอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงฮอน นอนค่อยนอนบ่ได้ เติกเติกคิงฮอนเป็นไฟ เอาอยากไม่มาให้คอย แน่
มือคือละเห็นไหคำมีแต่ไหดำดำละไหน้อยไหใหญ่ ฝันว่าละเปิดดูข้างใน ฝันว่าละเปิดดูข้างในเสดินตกใจมีแต่ไหทองคำ โอ้ ไหคำ ไหคำ เพอรับละฝันไปอีกที่แต่ฝันเทือนี้ละนากลัวบันไล ฝันว่าละเห็นเจ้าของไห้แล้วมานั่งไก่ไก่ละข้างไห้ละพอดี ในฝันละเขาละนั่นเป็นผีในฝันละเขาละนั่นเป็นผีแต่ญาติอีหลีเจ้าเขาคือเจ้าของไห้โอ้ไหผีไหผี เมื่อรับละฝันไปอีกที่แต่ฝันเทือนี้ละนากลัวบันไล ฝันว่าละเห็นละเจ้าละของไห้แล้วมานั่งไก่ไก่ละข้างไห้ละพอดี ในฝันละเขาละนั่นละเป็นผีในฝัน
แล้วเขานั่นเป็นปีเขา เป็นตาย่านอีหลีเขาคือเจ้าของไหโอ้ บัดใดแท้ไหผีตัวนี่ โอ้ยนอโอ้ยนอกะโอ้ยนอเอ้ยนอ โอ้ยนอโอ้ยนอกะโอ้ยนอเอ้ยนอ เหลือตนเจ้าของอยากห้องอยากให้เฮ็ดหยังบ่ได้เทิงเครียดให้หมามือนี้ผู้สาวเก่าเฮาวิวา ไอ้ขอให้เจ้าสุขสมสุขีอยู่ดีกินดีมีแห้งเด้อลาความเจ็บจะได้ความไข่อยามา อวยพรน้องลาพร้อมกับเสียงหมาเห่า
ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยกันจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมนวลยังไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยขาดเวลา นับลอยไม้ มาพี่ดื้ออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
บอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำหมอลำแบบไหน ผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ลองหมอลำ เคยลองแต่ล็อกแอนโลว้าว ล็อกแอนโลเทคโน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 
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย ถึงใครโอ้โห ผิดมากไหมที่ฉัน ไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร
มีแต่พอว่าปัจจุบันมัน ถ้าพ่อกันจะ10 กว่าปีก่อนนี่ทุกคน เมื่อรักที่ถูกลอยแพ้ดวงมันเลยแย่ กันใหญ่ อกแทบจะแตกตายเมื่อรักพี่พายด้วยใจเป็นแผล เมื่อรักที่ถูกหลอกลวงน้ำตาแทบร่วง แทบหล่น นี่แหละคนหลอกคน ที่รักที่หล่น เลยน้อง
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง ไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โอ้อย่าร้องที่ท่านจะเลี้ยวมองดูเรา ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานเพื่อนบ้านเมืองหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ
ป่าเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้มือฉันไป ตั้งใจ ที่เธอและตอนนี้ เธอมารัก คืนนี้ฉัน ใจเธอ ที่เธอ ในใจ หากเกิดชาติไหน
หานางดอนใดใด ทุกสถาน โดน ให้เรา ได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ได้ไหม
ไปฝันแอบเอาไปเพ้อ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 ในดวงใจ เก็บเอาความรักใส่กุญแจไว้กลัวแมวจะมาขโมย ก็คงต้องบอกความจริงกับเธอสักวันว่าใครคนหนึ่งจริงใจต่อเธอ แล้วเราจะบอกความจริงกับเธอยังไงเพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคย เก็บเอาความรักหอบเอาความหวัง ยังกับคนบ้าหอบฟาง แล้วควรต้องบอกความจริงกับเธอแน่นอนว่าเธอคือหนึ่งในดวงใจนี้ แล้วเราจะบอกความจริงกับเธอยังไงเพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคย อยากให้เธอรู้ใจ อยากให้เธอเข้าใจ ที่รักจริงนะน้องอยากบอกรักเธอเพียงแรกเจอ ยามพบหน้าเธอใจหวั่นไหว แล้วใส่หัวใจพี่ไม่เฮินเอ้ย คำว่ารักพาใจ
ละหุ่นบ่สูงสามองเวน ละความสุขบ่ถึงเกณฑ์ ละนั่งอีได้เป็นทางผ่าน สาวเจ้าบ่สงสาร ชายในฝันนี่น้อง ผู้สูงโตละหุ่นแมน คนเคยแก้มจังมักอาย ละคนเคยแก้มจะมักอายเจ้าอายมัวยามเดินพวง เกิดไม่ทันสมัยคนไทยดื่มนม โอ้ยได้นะเล่นคนเตี้ยคือไอ้มันเสียละแท้ก็ไม่เป็นแค่นั้นไม่เพ้อก็เห็นว่าไอ้โยรอหมดอินใจอยากอินตะวินเรื่องคนไทยใจอยากอินตะวินเรื่องคนไทยเขาก็เบิกมีไปย้อนว่าตูเขาดีปวดเปรียวหัวใจเหมือนกันเพราะกรรมมาบ้านไอ้มันก็ถูก ละกราบขอพร ละคุณพระช่วย ละมาเห็นสาวเสริมสวย ผู้งามโคยิ้มมา ใส โอ้ยได้นะหัวใจว่างบ้านอกันนะเจ้าผู้แก้มป่วยรวยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยอุดโกไม่คนจ้องสองแนมเหลียวบังแก้ม บังแก้มสาวละน้องมาแก้มกันนอนเฝ้าสุดใสเป็นตาสุนกะไหวโดยก็ได้กับพอแล้วตาปาวิการตั้งแต่เปิดรักกันที่เย็นยำแรง บางคนก็ได้มาส่งเองดื่มกินข้าวแรงเจ้าลูกเปียมาจำ
ตามไม่ดีใจฉันก็มีหัวใจ ฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิต โปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีบอด